แล้วแล้ว
สบายดีสบายดีพี่น้องปองไปสบายดีพี่น้องนะลูก
สวัสดีพี่น้อง
แฮะมึงถ่ายกล้องหน้ากันเลย
สวัสดีไหมล่ะ ลูกกันหนาว
อ้าว อ้าวบัดนี้จังแม่น <laughs> มึงถ่ายกล้องหน้ากันดิ
<laughs> สวัสดีสวัสดีเต้
เออกินนี่ละนบบักคักพี่น้องเอ้ย
ว้ายกัน
เพิ่นมาถ่ายกล้องหลังติ สบายดีพี่น้องปองไป
สบายดีพี่น้องปองไปบัสคูสุกคน
ฮอดขั้นตอนใกล้จะได้กินแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้
อีล่า
มาอัปเดตตอนนี้เบิ่งอีหล่ากินข้าวก่อน ละ นี่
เฮ้ย
พี่
มือกล้อง
พี่ หล่ากินข้าวกับหยังเนาะ
สบายดี ไปไปนั่งบัดนี้
ผู้สาวน้อยบ่สบายพี่น้องเอ้ย อ่ะ
สาวน้อยขี้มูกย่อย
สบายดีทานผู้ชมนะลูก สบายดีทานผู้ชม เอฟ ซี ใช่ไหมเออผู้ใดเป็น เอฟ ซี สาวแคว
แควแมว
สาวแควนี่คุ้มค่าพี่น้องเอ้ย มากินข้าวเฮือนเขาแล้วก็มา ถือเครื่องมาอาบน้ำอยู่พี่เรียบร้อยสระหัวเรียบร้อยใส่แชมพูน้องมาลูกกำไรเป็นของเขาเนาะฮะลูกถือมานำบ่ อะไรอ่าครบสุดเตรียมพร้อมพี่น้องเอ้ย
บักบอยมาหาดำจ้ะ เมื่อพ่อมครูพ่อแค่
อีละ
ละเฮ้ย
มาให้อีหล่าเบิ่งในบัดอีหล่าใหญ่เป็นสาวมันก็เห็นอยู่รอกคลิปเขานี่ อืมยังอยากอีกอยู่
อยาก
มันบ่ได้นั้นเลย
มาอัปเดตพี่น้องอัปเดตผู้เห็ดอยู่เห็ดกิน
มันมันจนออกหวานแล้วนี่ค่ะ แห้งดีเลย้
โอ
หวานแห้งดีเลย
มีอัน ของแท้พี่น้องเอ้ย
สปอนเซอร์
ยกโป้
เดี๋ยวโปรแทมก้อย
ว้ายยกโป้แถมก้อย ถ่ายกล้องหน้ามากะสีอัน
บอนบอนคนแน่ยากนะ
ยับยากน้อยๆนึงเนาะ
ใช้ข้าวพร้อมเลยกินนี่โด โอ้ย
ทำไมอีกจ้ะ
เลยพี่น้อง เป็ดน้องกะคั่วแล้วแล้วผักเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเกียมแล้วบัดนี้กะ เมนูปิ้งกับปิ้งเรียบร้อย ดี
เปรี้ยง อันนี้ต้ม
เย็นนี่
อัน
ต้ม
จำเลย
นี้ต้ม
ใส่เลือดแป้ง
ใครคือก้อน
ตอนนี้เช็ดเลือดแปลงพี่น้องไปแล้วถึงข่าวเบิ่งน้ำกันเนาะอัปเดตจานวาลีสิเป็นผู้พาเห็ดพากินได้หมดนี้นะ
คือกันน้อง มันจำลูก
มีอัน
เดี๋ยวจะของกิน
มีแนวแก้ข้าวผมนะพี่น้องเอ้ย แนวแก้ข้าวผมนะ จานวาลีว่าเช็ดเหล่าปอกพี่น้องเอ้ยผู้ใดเคยอยู่เคยกินในถ้าเบิ่งน้ำกันเด้อ
ตอนให้ก็ได้
อัน
เจ้าครึ่งบ่ได้บ่
พักเข้าเลยนะพี่น้องคักอะไร พักเข้าสิกินกับเลือดแปลงป้าตะโก
วัน
คักพี่น้องเอ้ย เห็นแต่หน้าเนาะเพอเจออยู่ จันเล่กำลังปิ้งพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อหมูคูพี่น้องปองไปมากินข้าวแรงน้ำกันเด้อ have dinner น้ำกันเด้อ
เอาเลยล่ะ
สืบต่อพี่น้อง บัดนี้ฮอดขั้นตอนซอยแล้วบัดนี้
บีบน้ำใช้บาดนี้ค่ะ
จุ แนว
บีบน้ำมาบาดนี้
ใช้มีดจะคั่วนะเถ่า
นั่นแล้วในมือหั่นละ
บริแมนอันนี้มีดคอยซอยมักแตง
มันมีสองสามอันเท่านั้น
อืม
ไปหามีดในเพิ่นก็เด้อพี่น้องเอ้ย
เลยจือแท้
พี่น้องเอ้ยมันมันเยอะ
อ้าวเท้า เฮ้ยถามอมิดก็เสียงดังพี่น้องเอ้ย
อ้ายบอกกินข้าวบ่จ้า
จะโอเค
อันบิดมาให้ในน้
เลื่อมพี่น้องเอ้ยเลื่อมแดด เอาจำได้บัดนี้มี
เอาไป
หอมเอาคนน้องนะ
จุพี่น้องจุ
จุจุ ขางัวเป็นโตพระสุมหาว
อ้ายบอกกินมาข้าวนะ มาได้ไหม
เลื่อมเนาะพี่น้องสาวโอเค
มือขัวแบ่นี่เตรียมเด้อนายกองซีกับนางคันทลี
ผู้ปิ้งเป็นไรเนาะผู้ปิ้งเนาะใกล้อยากชุกแล้วบ่
แม่ครัว ซอยซอยตับด้วยเฮา
ำยังยังยัง
อะ
น้ำจ้ะ
ยังเสือเสือยิงเยอะ
ผู้ใดอยากกินอันแสบก็มาคั่ว เฮาเตรียมคั่วได้แม่อ้ายเอ้ยจุตับ
เรากินอยู่บ่
กินเลย
เอ้า
เอาอีกในกล่อง
สุกคักหรือสุกเพิ่ม เอาอันอยากให้น้ำมันสุกที่เอาไปเฮ็ดอันเลือดแปลงมันนัวหั่นนะพี่น้องเอาก็เอาซีนลงไปต้ม
สะอ่อนเด้
คันเฮาสิคั่วนี่มันบ่คักปานใดพี่น้องเอ้ย น้ำมันบ่นัว
อยู่ในกล่องสี
สูตรจันวลีเราต้องเอานี่ลงไปต้มพี่น้องเอ้ย
พอไปละ แนวมันแล้ว
พอละ
โอ้คนมันสิเป็นยูทูบเบอร์มันก็แบบซี่แหละนี่นี่นี่มันต้องมัน
มันจังนัว
ไม่ได้
ทายนี่
อะไรในกล่องสีอ่ะ
เออ นั่งลง
โอ้ยเฮือนคือว่าไปนั่งไปนั่งเจาะอยู่นี่ไปกัน
อ่าสไตล์กูบ้านนี่
บ่นะมันขักอยู่นี่แล้ว
เอ้า เมารอบนี้
ผู้พอลูกอ่อนพี่น้องเอ้ย
ปวดแล้ว
สองเลยสาม
อี อีหยังก็เขาเอิ้นนะ อัน ผัวอันนั้นน่ะนะผัวเป็นก็เขาเอิ้น บัก
บ่จัก
บักอันโป๊กลิ้นตอนหานะแบบว่าคน
ยังค่ะ
จักสิว่านะใครว่าผัวที่ดีก็บ่แม่น
เอ้า
สามีแห่งชาติบ่เขาเอิ้นเออแม่นแหละนี่ก็คือกันนะพี่น้องเอ้ย
เขาป่าจะมาเฉย
สามีแห่งชาติ
มีสามเมาสาม
ตัดผมบ่
สามคนพี่น้องเอ้ย
มันใช่มากแล้วบ่อีเพาะนะ มาแล้วบางนา
พาหุยลาดหุยจักเลย
ซีมพี่น้องซีม
ว้ามันน่ะรีเป็ดอันนี้
จับเอา
เอ้า
เอ้ากินขนมแล้วบ่
เป็ดมันหรือเป็ดมึง
เป็ดมัน
เป็ดมันไม่ใช่เป็ดเรา
นัวจังเลย
เอาไปอีโมนี่
ชุบเคิมนะครับ
โอ้ให้ลูกก็อยู่น้ำแน่ ลูกก็มามู่หามู่เนี่ยจ้ะ
นะครับเสียวให้กูนะ
อะไรเลยค่ะ เมื่อคืนที่มือนั่งหาจ้ะ
ซีมพี่น้อง หนังมันมันมัน
ไอ้นัวเลยไอ้
อืมอร่อย
เดี๋ยว
ยิบนะ
เดี๋ยวใช่ไหม
ยิบนะ
อืม
แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
ห่อนนะลูก
ป่าตัว
นัวเลยไอ้
งามบ่ทันนั้น
เข้าเลยนะ
แล้วเสร็จอะไรปานี่
ปิ้งบ่ปิ้งแล้วก็มาปิ้งเลย
บิมบิม กินเลยจับเลย
ปิ้งก็เอามาปิ้งให้เล่าเลย
เอ้าสุกอยู่บ่อันนี้ ของแท้บ่
พอดี
คือมันแท้ เปาะพี่น้อง
บิมสบายดีผู้เฒ่าในบิมเอ้ย เฒ่ามากเลย
นั่นน่ะอีนางอะไร
อืม อีหล่าบ่ให้สบายดี
น่าสบายดี
อีหล่าให้พอเท่ากูได้แล้ว
อย่ามัน
กินมันจะไข่ มันต้นมัน
อ่ะลืมกินแล้ว
เจ๋วานเลย
หนังมันพี่น้องเอ้ย
เป็นอะไรไข่แน่ละบ่อีพอน้ำบรัน
อืมใช่แหละ
อะไรง่วงเมื่อ
แล้วถ้าซื้อยาตลาดไปอื่น
อืม
ถ้าซื้อยาไปอื่น อืม เอ้า
อย่านกเขาบุคันเรา
มันอยาก
เออ
มันอยากสั่นเลยพี่น้อง
ลงใจ
ฮะ
ก็เราตาซื้อเขาอย่านกเขาบุคัน
เออ
ยามาต้มแล้ว
เออ
เดี๋ยวอันเขาสิมาเอาบ่ เออ
แต่มันน่าจ้ามันน่า
ป่า เฮ้ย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 
อันนั้นแพ้นะอันนั้นอยู่ในร่องนะ
อีหลามันเฮ็ดเปีย
โอ้ยเจ็บตาเลยฮะ
อีหลามันท้าไข่มันยันบ่งามพี่น้องเอ้ยอยากให้หน้าใส
อืม หน้าเด้ง
หน้าเด็กหน้าเด็ก
<laughs> อยากให้หน้าเด็กเนาะหามเนาะ
ถ้าใคร
เด็กนิ่งนิ่งเด็กมันยังบ่พอบ่
ถ้าใครสุก
แซ่บอายเห็นบ่นี่
ถ้าใครสุกอันนี้
อายคนรอ
โอ้ยสวนบอก คนใส่
ถ้าเบิ่งอันถ้าอัปเดตปิ้งพี่น้องเอ้ย ปิ้งหัวทาบี
ไอ้ติ๊ก เอาไปมันกินน้ำ
โอ้
เอาไปเนี่ยติ๊กเอาขนาดนม
ไปสวน
มันสีอารวาสแหละนายนะนมนายนะ
ไปกิน
นะ มา อืม ฮัท
เบิ่ง เพิ่นซอยพี่น้องเอ้ย
แต่เราเพิ่งเหรอ
พอดีเนาะลูกหลานเขา
แต่มันเลื่อมนะพี่น้องเอ้ย
พอดีกันกับพวกเขานะ
ตัวเพิ่นเจ้าขาไส้
ผู้ซอยอันเป็ดนี่ก็งามพี่น้องเอ้ย
อืม
แซ่บอยู่ดอก
ย่ำไก่
ยิ้มแน่
ไก่เนื้อไก่
เออ
คน
เดียว
มีค่า
ยิ้มระบายยิ้มหวาน
มีค่ามีราคาด้วยพี่น้องเอ้ยยิ้มก็ยากยากจนได้บอก
อะไรก็เซ่ก็จะให้ยิ้มเลย
เออ ผู้ใดเป็น เอฟ ซี สาวโอเคแล้วอย่าลืมกดอัน ซับสไครบ์ให้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์ แชร์ไปหลายกันแล้วอายเขาบ่
เอาเท้ากินไหมเท้าซิมไหม
ซอยฉันก็ได้
เครื่องในมันพี่น้องเอ้ย คนไทยจักเขาเอิ้นอีหยังแหละนี่นะ กึ่นมันว่าเขาเอิ้น
ฮะ
กึ่น บ้านนาเอิ้นว่าไตพี่น้องเอ้ย
ตือ ภาษาเทยตือ ตือไก่
มึงดูมึง
ไตอัน ไตไก่อีตอกมันก็เฮ็ดตักกินคำเดียวตุนโอ้โหเจ้ากระโพดเนาะยาย เฮ็ดได้จังยำได้บ่นะ
ไอ้ยิ้มกระทะเลย
อีโผ
ป้ายางพรมอีละได้นะแขนคนนี้อะละเอาแม่ยางพรมจ้ะนี่ละ
มานั่งใกล้ๆนี่
ละ
เป้าหมายก็บ่แม่นว่าถ้าถ่ายคลิปเด้อพี่น้องเอ้ย
นาง อ่ะ
ถ้าถ่ายยิบตอน
ปุ๊บกับ บีบีบแหละ
อิ่มแล้ว
อ่า ไทยอิ่มนะ
มันต้องได้กินก่อนหมู่เนาะพี่น้อง
อีซิมาแล้วเลี้ยงป้าหลายๆเด้อ พากันมาซอยจุ้มกิน
อืมซอยจุ้มว่าอยากซอยจุ
ย่างป่า
อืมซอยจุ่มจุ่มเมาสุกี้
เมื่อซื้อเลยอยู่เพื่อนค่ะปลาปากนะ
ซื้อแจวมา
ดาบ
ฮะ
แล้วมันนำแห้งอยู่เลย
สามสามนิ้วเนี่ย
ปล่อยปลาอยู่หนองหมอตุนเพิ่นบ่ได้กินจักโต
แต่งงานได้สักกับบริกิน
น้ำบกก็เฮาบ่มีเขาว่า
อืม
ป่าให้
เขาเอาก่อนแล้ว
ขอชอบบ่
อืม
อืม
บ่มีปลาข้อบ่ใจ
บ่ปลาเลี้ยงนี่แหละ
เออเขาเอาน้ำปลา
ซื้อปลาลงตั้งแม่นแสนห้าแสนหกพุ่นนะมะ
อืม หมูได้ห้าแสนถูกบ่ละพอบ่เห็นป่า
ห้าแสนยังไงครับ
อือ
พอได้กิน
อู้บ่เห็นปีนี้ล้านเอ้ย
มาผักสองมือป่ะ เมือเพิ่นผางป่ะ
ว่าสิไป ว่าสิไปซื้อแก้วปลาสบิจะดอกตึงแหมันนะ
ปีกายนี่หาลาย
เข้าใจ
ฮะ
ผักสองมือเพิ่นผางป่ะ
เมื่อ
เมื่อมันแต่
ให้อยากเมื่อจ้ะ
เราถามหาอยู่มั้งนะ
อือ
เราเห็นในเฟซเรา
<laughs>
มันกระลิ่นมั้ ลินน่ะแล้ว
โอ้มี เอฟ ซี แถวโพนผางอีกพี่น้อง
แต่สิได้ไปกิน
สิได้ไปโพนผางอีกแล้วแห่งคักแล้วถ่ายคลิปเลาะไปตามโค้ง
เป็ดอยู่พุ่นอีกแล้ว
<laughs>
โอ้ขี้ฝุ่นเด้อเดี๋ยวนี้นะ
อ้ากี่พุ่นกะยา
เขาเฮ็ดอันดุทางโคกนะ
<laughs> บรรยากาศ
คอยไปกับยายวลีเด้อคันคอยผู้เดียวคอยบ่เป็นขับรถยายเออ
เขาขายเบิดแล้วบอกไม่อันวิกแถวนั้น
ขี้ฝุ่นต้อง
บ่
น้ำก้อนกับอะไรฮะ
ไม่วิกแถวนั้นเขาขายเบิดแล้วเนาะไปบัดนี้
ยัง
เอายังยังอยู่บ่
แซ่บบ่ลูก แม่กินในกัวตับก็ได้
อันนี้เป็นเอเล่
ให้เออบิ่มนะกินแล้วบ่เออบิ่ม
มันเป็นเอเล่เลย
เอาบิมกินแล้ว
อีแม่กุ้งซีบ่มีสมอ่ะ แล้วก็ สมกรอบอ่ะ
จะไว้สก่อนพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่ง
เอานี่นี่ตีนได้
อันนั้น
เตรียมเท้าฟิตเลือด
เมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย
เอาซีจานเดี๋ยวนะ
อันบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งได้พี่น้องอัน
ได้ได้ได้เลย
ปิ้งหัวปิ้งตีนปิ้งก้นมันสุก
ได้ได้ลูกมันได้ยาได้ละ
พากันใส่วำวำนะ
เดี๋ยวละกัน
<laughs> อย่ามาทัน
จะเละให้คำเจ้
ค้างยังอยากสิกินตามัน
บัดนี้สืบต่อใหม่พี่น้องเอ้ย
ไปเจ้ามากินแล้วได้นี่เออใจ
อ่ากินแม่ตา ค้างยังอยากสิกินตา
ผสมบ่เหล้าบ่
ค้างทางไหน
เราปอก
ค้างเออ
เออ
ยายวลีสิปอกจุกิน
เออ กินได้เลยดี
มีอยู่ที่บักนาว
นี่
นี่
ได้สะ เอาอยากมานาน
ได้ละ เตรียม
เอากินสิคนน่ะ
ใส่มะนาวก่อน
มีชวนกิน
มีส่วนปั่นพี่น้องเอ้ยการนั่งเผา
น้องกูอยากเขาอ่ะ
แม่นแล้วมันว่ามันอยากกินข้าว
อืมเพื่อสิบุอยากคงกินแต่ข้าวเปียกละกะ
เอาบ่บ่
มามีเท่านะ
เพื่อนน่ะกินข้าวแล้วนึง เขามากินข้าวเปียก
เอามีดมาสิซอยมักนาว
ขออนุญาตเด้อพี่น้อง
มากินแล้วนึง
เพิ่นว่าแท้
อืม
มากินไหมนะ
อันสอง
มะนาวล่ะ
ลูกก็จะมาบังกล้องแม่ก็ลูก
มา มาถ่ายลูก
เห็นอยู่บ่ แม่มาดู
เห็น
เห็น
อีละ
พอดีคักเนาะ
นั่ง
หายอยู่
นั่งอยู่นี่น่ะเหม็นเหี่ยวได้
เอาเอาอัน
มันตอนนี้
ซีนใส่จานพี่น้องแล้วก็ เอาเลือดระวัง เลือดเป็ดที่เขาเอาน่ะ เลือดน่ะส่วนหนึ่ง บัดนี้น้ำต้มที่เขาต้มมันซีนมันเอามาใส่น่ะสองส่วน หนึ่งส่วนสองพี่น้องเอ้ย คันเอา เอาจองกะ เอาเลือดนั่นจองหนึ่ง
เอาละเส
เอาน้ำนี่ก็สองจอง นี่ อันนี้เป็นกะเป็นวิธีเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้ผักเขาเวียนเนาะ
สูตรจันวารีนี่ หับห้องว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เป๊ะเป๊ะ
เป๊ะเป๊ะใจ
แซ่บจวดพี่น้องเอ้ยเออ
มีเป็ดมาบริการได้
อันนี้ เมื่อกี้นี้เขาเลือดเขาได้บวงบวงครึ่งเนาะ หรือสองบวงบ่
บวงหนึง
เออบวงหนึ่งก็เอาน้ำใส่สองบวง
มื้อหน้าเฮ็ดไก่อบฟางเด้อ เฮ็ดเป็นบ่
ได้
อืมจะเบิ่งอยู่ได้เฮ็ด
แห้งสบาย
เครื่องก็มี
จะสมแต่เฮ็ดไก่อบฟางมาใหม่ๆกัน
เพื่องชอบหนึ่งก็สุก
อืม
ใช่ปะ
อืมบ่ต้องใส่หลาย เพื่องนะแต่ว่าเขาปะให้มันอบบ่หึงได้เห็ดไก่อบฟางนะ
แล้วได้แล้ว
แป๊บเดียวบ่
สุกกว่าเฮาปิ้ง
เราจะได้กินตัวสำคัญพอดีเนาะ
อืม
ยังไม่เคยเฮ็ดอีกเลย
ถ้าสูเพชรว่าไพ่ไม้
เฮ็ดโอลามาโตก็มีใจอยู่เฮ็ดกินแหละแซ่บๆถอกใส่หมดนะจ๊ะ
ไพ่ไม้คมก็คมหมด
ฮะมันจะขิวอันเพื่องเลย
เออ
เออแนวมันแหละ
ชาเต็งวานะ
กินเฟือง
หาซุกนี่ซุกคักซุกคักกว่าเฮาปิ้งเออ
ปีเขาปียังนะ
มันซุกเอาไปเฮาทางในพู
มันมันมันอบได้สามร้อยหกสิบองศาเลยจ้ะเกลือปิ้งเด้
อืม เราลุ้นเอาไปทุเท่ามันบังอันนี้ เออ
มาจานมาห้าเดือนหน่อย
เห็นเงินมาเต็มมันนะก็เข้าใจ
อิ่มสิ่งก้อนหนูนะ
มื้อนั้นจันแหล่บ่ได้กินน้ำมื้อนะ
อิ่มสิ่งก้อนหนูนะ
แม่ มันน่าจะแหละบ่ได้กินน้ำเสี
แม่บอกอยู่เงินเพิ่นกินเผ็ด
อิ่มสิ่ง
ยใจบ่
อิ่มหมี
โอ้ย เมื่อแล้วจนว่าตีบังหำจนว่าบ่ได้กินปิ้งเป็ดมึงนี่น้อว่ะไปเหยียบพื้นเหยียบไฟว่ะ
ผู้ใด
เด้ เสื้อเขียวนี่
ตีลูก
ดาว
เออ
<laughs> ว่าลิ้นชื่อๆพี่น้องเอ้ย <laughs> ว่าหยอกเพิ่น ใกล้แล้วบ่เท่าขั้นตอนต่อไปหลังจากมันสิกล้ามแล้วเฮากะ
อ้าวแม่มันนอนเป็นอันเนี้ย
โรยด้วยผักหอมแล้วพี่น้องเอ้ย
หยุดก่อนแม่มันกล้ามก่อนแล้วก็จึงห้อย
นี่ใครนี่ ใครนี่
ให้มัน
ถ้าหากว่ามีอัน
มันนอนเป็น
อิหยังก็
บีบบอก
บักถั่วดิน
กระเทยคือว่าจบ
อืมมันสิบกกล้าม
หัวซิงไคร้เฮาก็ใส่เลยพี่น้องเอ้ย
อืมใส่หัวใจคายมันสิบกกล้าม
เราจะใส่เอาเนาะ
แล้วจะดึงใส่ให้มันกล้ามก่อน
ป้าใส่ลองคนละกิ่งนะฮอย
เฮ็ดยังบีม
มันบ่มี
เบิ่งเนี่ยพี่น้องกุ๊กก็งามๆเชฟก็ดิ
หนาวอกอยู่
กุ๊กมาได้แถวนี้ค่ะ
เออ
มือกุ๊กมัน
มันหน้าบ่แตกเลยพอดี
มีแต่มือสังหารพี่น้องเอ้ย
มีงัว มีงัวเป็นโตก็สำเร็จได้
มันหน้าบ่แตกหน้าบีมเลย
ได้ป่ะ
ได้
ได้พวกนี้เนาะ
บริษัทมัดตะลิ่งปาดโลด
คิดแต่จะจุเลยแม่บอยบ่ได้ก็ได้นะ คิดแต่จุอย่างเดียวพอ
เอาตาล
กูต้องได้กินนะจุเนี่ย
ไก่
เชื่อห้องไห้ติ
อย่าอยากน้ำหมูเด้อหมูหากะสิกินนี่ตามัน
ไผเอิ้น
เอออดเอาหมูก็
นี่
หมูอดเอาก็ได้
ปกติบ่ทันค่อยเนาะ
ย่างอยู่เถอะมากินข้าวก่อนจะมา
ไป
ไผ่
แล้ว
ไผ่
จ้ะ
ทุกคน
สืบต่อ
บอกทหารมา
เออ
วายอยู่คือเว่าลาวผู้บักสานบ่
เอาลูกเอาหลานเนี่ย
กินต้มเป็ดเด้อผู้บ่าว
ขึ้นมาพี่เด้อ
กินต้มเป็ดเด้อ
กินข้าวก่อนจะเมื่อ แล้วเลยนะ
แฟนนางติ๊กบ่
กูบอกให้จะกินแน่
บอกนี่นะก็จะขึ้นมาตำมะฮงแม่
ขึ้นมากินขึ้นมากินข้าวก่อนจะไป
แต่จะสิไปใส่ไปดงบ่
จัก
ย่านว่าจังดุจังมันก็
ยังเป็น
ปกติเราเคยใหม่
กำลังพี่น้องเอ้ย
ใจเย็นๆ
กำลังกำลังกำลังใกล้สิกล้าม
สต็อปก่อนแม่ยาย ให้มันกล้าม
ไอ้
พี่น้อง
ลมเลยบ่
เบิ่งแน่อันนี้ ว่าบักลูกก้าบ่อันนี้ <laughs> เอิ้นไหนว่าเอิ้นแมวนี่แมว แมว
มันบ่แตกน้ำตาลเนี่ยบ่แซ่บ
แมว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  แมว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 
เราเรียวหกให้เฮาแน่
พอ ตเบิ่งตามันนะพี่น้อง
หกกับสากความเด้อแกงแก้วก่อน
บัดตอนถ่ายคลิปแล้วสิอันกินแล้วบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งได้พี่น้องเอ้ย
ค่ะเดี๋ยวตอนนี้แล้ว
ถ่ายคลิปแต่ตอนเฮ็ดได้ถ่าเบิ่งผลสำเร็จของเลือดแปลงแล้วก็โจะคลิปไว้ได้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็อย่าลืมกด Subscribe ให้เฮาในเด้อกดติดตามนะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังเอิกกำลังใจ
กำลังเอิก
เออกำลังเอิกเลย
เอิกอยู่ไกลใจ เอิกก็อยู่ไกลใจ
เออกำลังเอิกกำลังใจพี่น้องเอ้ยใกล้สิฮอดขั้นตอนสำเร็จแล้วบ่ป้อต้ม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 ตักโชว์ตักโชว์
อื
โอน
ม
อ่อนป้อเป็นตาแซ่บแท้
แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย บ่ว่ามันแซ่บ
แซ่บๆนำกันเด้อจ้ามาเด้อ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 สาวที่ เอ็น เจ Channel เอ้ยกินข้าวแลงนำกันเด้อ
ข้าวตำเจล
เจ้าของเฮือนเพิ่นตำแจ่วพี่น้อง
จะจะมาฟอดนะ ทำหมดอะไร
หาแก้วขึ้นมาขึ้นมาลีลอลีลาไหน
ตำ ตำแบบนี้นี่ไม่ยาแพงนะพี่น้องเอ้ย
ตามแบบได้ไม่อยากสร้าง
ตะกี้เขาปัวบ้านนี้
ตำมันหึง
เป็นเป็น
หึงหึง
แม่บอกบ่อยตะกี้เขาปัวบ้านนี้เดี๋ยว
ลง
กล้ามเลยเด้โหยเลยโหยเลยยังแต่ตัวนี้แหละอันนี้ก็กล้ามแล้ว
นี้
เนาะ
เออ
เลยเนาะ
เออ
โอ้ยโอ้ยเลยก็มีลีลาน้อยหนึ่ง
เล่นเนาะเอาก็ใส่ผักหอมแล้วบัดนี้ก็ แล้วแต่สิใส่พี่น้องไอ้ผักหอมก็อยากใส่มักหลายก็ใส่หลายมักน้อยก็ใส่น้อยซุมเฮานี่มักหลายๆพี่น้องเอ้ย
เสร็จแล้ว
ผักหอมหลายบ่
เฮาก็ใส่หลายๆเออบัดนี้ก็เอาไปแล้วก็บีบบักนาวใส่แหละพี่น้องแล้วก็เห็นหยังก็
เจ้าก็ใส่ชื่อคลิปว่า
คุยกะปิแล้วบัดนี้ก็
วิธีเฮ็ดเลือดเป
เออ
เขาจะเข้าไปฟัง
เนาะวิธีเฮ็ดเลือดแปลงเป็ด by
ผู้ใดบ่เป็นก็บ่
จานวาลีเชฟวาลีเนาะ
เชฟบรีเลย
เออว่า by เชฟวาลีคนงามเลิศเลย
เลิก
เขากินแข่งกินแข่งกันนะแต่สิบจานสิบห้าจานไก่
ถ้าถ้าอยู่ห้าน
อยากเบิ่งเราบ่ได้เบิ่งอยากเทื่อ
จานนี่แม่นราคาสามสิบพันเด้อพี่น้องเด้อ
อุ้ยเขากินแข่งกันนะ ที่โทษนะน้ำโตนึงกินหมดบ่
คันเราไปกินอยู่ห้านแล้วก็รสชาติก็บ่ได้ดังใจเฮาปานใด
เขากินแบบงับเขางับเขางับเขา
ตอน ซีนนี่ก็บ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ยอันนี้อยู่ห้านนี่มันสามสิบพันแต่อันนี้กินฟรีพี่น้องเอ้ยงานนี่ตบมือนะแม่ <laughs>
บ้า
เอาเป็นว่าคลิปของเฮาก็สำเร็จเนาะพี่น้องการเฮ็ดเลือดแปลงเป็ดสำเร็จแล้วขอโจะคลิปไว้ซำนี้เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอมกขอบใจหลายๆเด้อเพราะ
เออสิกินเลยถึงยามกินละโจ้
แต่สิกินเลยเด้
ว่าการเฮา ถ่ายคลิปแล้วเฮาสิช้าในการกินพี่น้องเอ้ยมื้อหน้าจักสิถ่ายให้กินเบิ่งใหม่เด้อพี่น้องบ๊ายบาย
พาให้กินเบิ่งใหม่ว่าแล้วนะพาให้กินเบิ่งใหม่
เออ ถ่ายถ่ายกินให้เบิ่งใหม่
เออ
ยังสิมีเมนูต่อไป
อันเนี้ยกุ้งซีมันอันมันสอดบ่
อ่ะ
เออ
บ๊ายบายนะสาลีพาแซ่บ
เด้เอาถ้วยหินหน่อยกันมาลี
บ๊ายบาย
เออบ๊ายบาย